สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูรายการ S Z B TV ด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสร้างบ้านนะครับโอเคจากคลิปก่อนที่ผมทำ EP 2ไปแล้วนะครับ แต่ว่าอะไรรู้ไหมครับ เผลอกดลบครับเซ็งเป็ดเลยครับ แต่ไม่เป็นไรผมทำอันนี้เป็น EP 2ก็ได้ โอเคครับ โอเค EP 2เนี่ยอาจจะสั้นนะ นั่นนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะ สอนใช้ส่วนประตูขึ้นบนนะ ให้เราเปลี่ยนประตูตรงนี้ให้เป็นอย่างนี้ครับแล้วกดคลิกปุ๊บปุ๊บได้ละโอเคเห็นไหม มันได้ไหมครับ โอเคโอเค ได้เวลาเผาเหล็ก ไม่มีใครมาเลยเหรอ คนนั้นเดี๋ยวผมค่อย ต่อ EP 2นะอันนี้ก็เป็นแค่ ก็ตัว EP 2นะคือ ผมไปเผลอกดลบ นะครับเลยไม่ได้เล่นกันนะครับ ผมเผลอไปก่อนแล้วก็เลยไม่ได้เล่นกันนะครับ แต่ฝนตกไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ผมก็จะมาแก้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยถ่าย เอาชีวิตต่อตอนที่2ใหม่นะครับ ออกจากคลิปเนี้ยเป็นตอนที่2แล้วก็เดี๋ยวตอนที่3ก็อาจจะตามมาวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้คลิปหนึ่งวันนี้เป็นเอาชีวิตรอดตอนที่2เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาชีวิตรอดตอนที่2แค่นี้ก่อนนะครับได้ไหมโอเคครับ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ แต่คลิปนี้เป็นช่องตอนที่2เอง คลิปนี้ไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบอย่าลืมกด sub ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผม กดแชร์ให้ด้วยนะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของคุณดูด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย